นี่ก็คือเลื่อยยนต์ตัวใหม่นะครับที่ผมเพิ่งได้มานะเดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ภาษาอังกฤษถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็น ViGOMEI V459R นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสินค้านำเข้าเนาะ จะเห็นได้ว่าสติกเกอร์ของเขาเนี่ยเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์คำเตือนหรือว่าสติกเกอร์คำแนะนำต่างๆนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ลูกสูบเนี่ยจะเป็นแบบ high speed นะครับ2 port ก็คือ 2 ท่อแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอย ระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็พ่นสีดำมาแบบนี้นะครับรางสตาร์ทนะครับเป็นรางดึงเบานะครับ ผู้หญิงก็สตาร์ทได้นะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะนะครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างจากเลื่อยยนต์ทั่วๆไปก็คือมันมีถังน้ำมัน 2 ถังแยกแบบนี้นะครับ ถังแรกนี่คือให้เราใส่น้ำมัน 2 ทีนะครับ ถังที่2นะครับให้เราใส่น้ำมันเบนซินนะครับ มันจะแยกระหว่างถังน้ำมัน 2 ทีกับน้ำมันเบนซินออกจากกันนะครับ ตัวเลื่อยน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบากว่ารุ่นเดิมเยอะเลยนะฮะ อุปกรณ์ที่มีไปให้นะครับ ก็จะมีพวก O-ring ต่างๆนะครับ พร้อมกับเครื่องมือนะครับ โซ่กับบาร์นะครับ มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 11 นิ้วจนถึง 24 นิ้วนะครับ โซ่ที่ใส่ได้จะเป็นขนาด3/8นะครับ ตัวบาร์นะครับทำจากเหล็กกล้าอย่างดีนะครับ แข็งแรงทนทานนะ ใช้งานต่อเนื่องได้แบบสบายๆเลยนะครับ ทั้งตัวเลื่อยและวัสดุในการใช้ผลิตนะครับ ผมว่าสวยนะ น่าใช้งานนะครับ ตัวเลื่อยก็มีน้ำหนักไม่มากนะครับ เวลาใช้งานก็ไม่เมื่อยด้วยครับ